ผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบหลงตัวเองอย่างแท้จริง จึงแสดงการโอ้อวดตนเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งการยอมรับและสถานะทางสังคม More productive make your life มากกว่าการฟังคือการปรับใช้ให้เกิดขึ้นจริง Brought you by น้ำหอมซีมี หอมในทุกโอกาสสร้างเสน่ห์ในตัวคุณ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันที่สดใสสำหรับทุกท่าน และพร้อมที่จะมาเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ อย่างการรับฟังพอดแคสต์ใน อี พี นี้กันค่ะ จั่วหัวไปแล้วว่าข้างต้นอาจจะดูฟังแรงนิดนึงนะคะ แต่ในสังคมทุกวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนอยู่หลากหลายประเภท ในจำนวนนี้มีอยู่จำพวกหนึ่งที่ถูกเรียกว่าเป็นคนโง่ชอบอวดฉลาด ซึ่งจากผลการศึกษาพบว่าคนโง่มักมีนิสัยที่แตกต่างจากคนฉลาดอยู่ห้าอย่างด้วยกัน หนึ่ง คนชอบอวด ชอบโยนความผิดให้คนอื่น คนชอบอวดนะคะ ไม่ชอบรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ และมักจะโยนความผิดให้กับผู้อื่น ซึ่งผลการศึกษาด้านประสาทวิทยาโดยเจสัน เอส โมเซอร์ จากมหาวิทยาลัยแมชิแกนสเตทพบว่าสมองของคนฉลาดจะมีปฏิกิริยาที่ต่างออกไป เมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ถ้าพวกเขารู้ว่าเป็นความผิดพลาด ทุกอย่างจะเป็นบทเรียนให้ได้เรียนรู้เพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำสอง สอง คนชอบอวดมักจะคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้ง คนชอบอวดจะเถียงอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อให้ตัวเองเป็นผู้ชนะ และแทบจะไม่สนใจเลยว่า วงสนทนานั้นมีคนที่ฉลาดกว่าตัวเองอยู่ด้วยหรือไม่ ในขณะที่คนฉลาดจะเข้าใจและพร้อมยอมรับในความคิดเห็นต่าง ซึ่งนักจิตวิทยาชื่อดังเดวิด เดนนิงเผยว่า คนฉลาดจะตั้งใจฟังและพิจารณาเรื่องทั้งหมดก่อนจะตัดสินใจหรือพูดอะไรออกไป สาม คนชอบอวดจะแสดงอารมณ์โมโหและก้าวร้าวเพื่อกลบเกลื่อน เวลาที่คนชอบอวดรู้สึกว่าอะไรที่ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิด หรือว่าเริ่มจะคุมสถานการณ์ไม่ได้ พวกเขาจะแสดงอาการโมโหและก้าวร้าวเพื่อเป็นการกลบเกลื่อน จากการศึกษาเรื่องพฤติกรรมก้าวร้าวกับระดับ ไอ คิว โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่ใช้เวลานานถึง ยี่สิบสอง ปี พบว่ามีความสัมพันธ์กัน โดยคนที่มีระดับความฉลาดน้อยจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากกว่า สี่ คนชอบอวดจะไม่สนความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่น จากผลการศึกษากับคนอเมริกันหลายพันคน โดยรัสเซลเจมส์แห่งมหาวิทยาลัยเท็กซัสเทค พบว่าคนที่มี ไอ คิว สูงมีแนวโน้มที่จะเข้าใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ใครโดยไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งต่างจากคนที่ชอบอวด ที่แทบจินตนาการไม่ออกว่าคนอื่นจะมีความคิดต่างไปจากตัวเองได้อย่างไร อีกทั้งยังมองด้วยว่าการทำอะไรให้ใครโดยไม่ได้อะไรกลับคืนมา คือเป็นเรื่องที่แปลก และ ห้า คนชอบอวดคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น คนชอบอวดมีแนวโน้มที่จะชอบวิจารณ์หรือว่าติคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูดีกว่า เพราะพวกเขาเชื่อว่าตัวเองเหนือกว่า และมักเป็นพวกชอบตัดสินใจคนอื่น โดยมีความลำเอียงเป็นที่ตั้ง นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบล็อกยังพบด้วยว่าคนมี ไอ คิว ต่ำ มีแนวโน้มชอบการลงโทษที่รุนแรง เกลียดคนที่รักชอบเพศเดียวกัน และเหยียดเชื้อชาติมากกว่า หากในชีวิตของคนเราต้องเจอคนจำพวกนี้และไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็ให้นึกเสียว่าเป็นนิสัยของคนโง่ที่ฉลาด ฉลาดในรูปแบบที่เขาไม่ทำกัน เผื่อจะช่วยให้คุณผู้ฟังนั้นเข้าใจและก็รู้สึกเห็นใจคนเหล่านี้ได้มากขึ้นค่ะ คุณผู้ฟัง ประเด็นก็คือโซเชียลมีเดียทำให้คนส่วนใหญ่ใกล้ชิดกับพวกคุยโตและขี้อวดโอ้มากซะเหลือเกิน โดยหลายคนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมคนขี้อวดไปแล้ว และถูกกลืนกินจนกลายเป็นดังทั้งเหยื่อและเครื่องมือโดยที่ไม่รู้ตัว อวดร่ำรวยจากการลงทุน อวดโชค อวดบุญ อวดความดี อวดความกล้า อวดความเก๋า อวดการเสียสละ ซึ่งหลายกรณีบิดเบี้ยวไม่ต่างจากวงโยธวาทิตที่นำแถวแบบผิดเพี้ยนจนสะดุดกันเอง และจบลงด้วยโศกนาฏกรรม ถึงแม้การอวดในหลายกรณีจะดูเหมือนดีงามและสร้างสรรค์ โดยเฉพาะการอวดที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากใคร และไม่คิดว่าทำไปแล้วจะหนักตรงไหนของใคร แต่ทุกๆการอวดจะเปิดเผยเบื้องลึกในใจของคนอวด ซึ่งเรียกร้องหาการยอมรับจากผู้อื่น เพื่อเอามาพยุงจิตใจให้หยัดยืนได้ดีขึ้นกว่าเดิมเสมอ ผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบหลงตัวเองอย่างแท้จริง กลับมีความรู้สึกผิดในเบื้องลึกของจิตใจ ทั้งยังไม่นับถือตนเอง จึงแสดงการโอ้อวดตนเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งการยอมรับและสถานะทางสังคม เนื่องจากความรู้สึกไม่มั่นคงและเกลียดตัวเองนี้ อาจเกิดขึ้นจากบาดแผลทางจิตใจในวัยเด็กของคนหลงตัวเองก็เป็นไปได้ ไม่มีอะไรผิดตราบใดที่ยังไม่ได้ตกเป็นเหยื่อพฤติกรรมขี้อวดของตนเอง เขาถึงได้บอกไว้ว่าคนขี้อวดคือคนที่เหนื่อยที่สุดในโลกไงคะคุณผู้ฟัง โฟร์ Minutes Podcast สื่อเสียงออนไลน์ที่มีผู้ติดตามและมีผู้ฟังมากกว่า หนึ่งหมื่น follower อัปเดตความรู้ดีๆได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify Instagram และ SoundCloud บนแพลตฟอร์มของ The File News